ดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ฟังละครสั้นของเราหรือว่าดูละครสั้นนั่นเองนะคะ ก็คือรักแรกพบมนุษย์และแวมไพร์นะคะเอ้า วันนี้นะคะจะมีคนมาพากย์ที่เรานั่นก็คือ ช่องคุณจินจี้สกุล Channel ฝากไปกดติดตามมาด้วยนะคะ มีเสียงเจ้าของช่องด้วยค่ะ
มีคลิป
แล้วก็มีคลิปมากมายให้ติดตาม
รีบไปช่วยติดตามเลยนะคะ ตอนนี้คนขาดมากเลย
แล้วก็อีกหลายคลิปที่ <laughs> คุณจินจี้นะคะจะลงนะคะ
ดมมัน
ไปดูกันเลยค่ะ รักแรกพบมนุษย์และแวมไพร์มีถึงซีซั่นที่ 30 ไปดูกันเลยค่ะ
ยุงมันจะกัดนะ แถมมันมีตุ๊กแกด้วยยุงมันจะตุ๊กแกจะมากิน
ก็ขอบอกเลยนะคะ ว่าตัวแวมไพร์ผู้หญิงนะคะ จะเป็นคุณจินจี้พากย์นะคะ ไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่า
ออกแล้วก็แกจะเรียนออกมา
โกะ อุนาโกะ เป็นสาวแวมไพร์ที่อาศัย
ที่จริงมันบ่มีดอกเพี้ยตัวซื่อ
อยู่ที่นี่ ซึ่งที่นี่จะมีแต่ความมืดอยู่ตลอดเวลา ก็ฉันเป็นแวมไพร์เนอะ จะให้อยู่กลางแสงได้ไงล่ะ ฉันนั้นเป็นคนที่เลือดเย็น วันตอนนี้คือเวลาหากินของฉัน เพราะในโลกมนุษย์นั้น ตอนนี้ก็คือเวลากลางคืนกันนั่นเอง เฮ้ย หิวจัง ไปหาเลือดคนมากินดีกว่า แบบสดๆด้วย
ตัดภาพมาที่ เด็กหนุ่มที่มีนามว่า โลบอนซี่แฮ่โลบันโลบอน <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาดูกันเลยพิสูจน์เรื่องแวมไพร์กันดีกว่า คุณครูบอกว่าเคยมีแวมไพร์หลุดออกมา แต่ก็ยังไม่เคยรู้เลย เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆมันมืดนะ ต้องออกไปดูแล้วแหละ เจ้านี่ก็เห่านักหนาซะเหลือเกินเลย โห ข้างนอกมืดมากเลย
เสียงจิ้งจก
โหจิ้งจกก็มา โห ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย ดูสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตามทางมืดไปหมด
เกร็ดน่ารู้นะคะ ถ้าจิ้งจกร้องเวลาเราคิดจะออกจากบ้านเมื่อไหร่ แสดงว่ามันจะเกิดรางร้ายขึ้นค่ะ
เอ้ยยังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวไปร้านอาหารดูดีกว่า เฮ้ย
Stop เวลานี้
ตัดมาที่ผู้หญิงเลยไหม อุ้ยทำไมจะแม่ ถ้าเป็นผู้หญิงมาคุณต้องแบบว่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันตอนต่อไป เมื่อกี้คุณภาคอะไรบ้างนะ
ผู้หญิง
คุยแล้วคุณภาคยังไงบ้างนะ
ฉันบอก
คุณเอี่ยวน้องคุณโดนเอาแต่ใจแล้วน้องคุณติดนิสัยนะ
คุณเนย คุณไม่ได้ แต่ถ้าฉันออกไปในแบบนี้นั้นก็โดนจับได้หมดสิ หรือถ้าจะไปขอจากพวกที่เต็มใจมันก็ไม่สนุกนะสิ ฉันอยากกินแบบสดๆและอยากทำให้เขานั้น ร้องกรีดวีดไว้ อย่าง น่าสะพรึงกลัวเพราะฉันเห็นเรื่อง ตลกแบบนี้ เลิกแป๊บนึง พาไปเล่นกับ
คุณดีๆ
โอ้ยตอนนี้ก็มาถึงแล้ว แม่ค้าครับ แม่ค้าทำไมแม่ค้าไม่ตอบฮะ ว่าไง
มาอยู่ที่นี่ทำไมในตอนดึกๆดื่นๆเนี่ย
นี่แม่ค้าครับมีนาฬิกาไหมครับ
ไม่มีหรอก เพราะว่าเวลาเนี้ยควรพกมาเองซะมากกว่านะ
อ๋อครับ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  จะไปถามพี่สองคนนั้นนี่ไหมนะ นี่เธอรู้ไหมว่าวันนั้นน่ะฉันไปช้อปปิ้งจริงเหรอยะจริงสิช้อปปิ้งบ้านกันดิต่อไปเรียกฉันว่าเมงโอ้ยแกก็ พี่ครับพี่ครับผมมีอะไรอยากจะถามสักนิดนึงว่า พี่
ไปกันไหนก็ไปไป
ถามนาฬิกานิดเดียวเองนะ
โอ้ยบอกมา
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
อ๋อตอนนี้อะได้เวลาที่แม่แกตายแล้วละมั้ง
ฮะ โหถ้าอะไรเนี่ยในร้านไม่มีใครตอบดีๆเลยฉันจะรีบกลับบ้านแล้วแหละ เอะแต่ก็สังเกตเห็นบริษัทที่มาเปิดใหม่มันคือบริษัทอะไรนะ เฮ้ยแต่รีบเข้าบ้านดีกว่าน่ากลัวมากๆเลยอะรีบวิ่งเลย วิ่ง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  เดี๋ยวอย่างนี้ฉันก็ต้องรีบไปค้นหาดูในคอมฉันแล้วแหละ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย ทำไมมีแต่คน
ระวังตัวด้วยล่ะ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ น่ากลัวจัง
เชียยาว
งั้นต้องรีบปิดผ้าม่านก่อนเพราะกลัวมาก เฮ้ย โอ้โหแล้วฉันมาหยิบกระเป๋าทำไมเนี่ย เริ่มเลยก็แล้วกัน นี่ฮะ เขาบอกว่า ถ้าเรา เห็น ถ้าเราได้ยินเสียงใครตอน เที่ยงเช้าแต่ว่ากลายเป็นกลางคืนแปลว่าเป็นคืนที่แวมไพร์จะออกมาอาละวาดนั้นเหรอ เอาหยิบเงินไปอีกแล้วฉันไม่เป็นไรหรอกเอาเงินไว้ติดตัวซะบ้าง ทำไมแวมไพร์ต้องออกมาด้วยแวมไพร์ไม่มีจริงไม่ใช่หรอ หรือว่า ผี ผีไม่เอาไม่เอาไม่กลัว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 ผีกลัวผีกลัวผี
ไม่กลัวแวมไพร์แต่กลัวผีนี่นะ
โอ้ยกลัวกลัวกลัวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แอบหน่อย เฮ้ยกลัวหลับตาหลับตาหลับตาไม่หลับดีกว่า เฮ้ยขึ้นเตียงก่อนเลยขึ้นเตียงก่อนเลยเฮ้ยสัพเพสัตตาเฮ้ยท่องผิด เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเฮ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สวดแผ่เมตตาไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกไอ้เวร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ คือกลัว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 
เฮ้ย นี่สินะ คนที่บอกว่ามีเลือดพิเศษนะ ชักจะยากแค่ไหนกันเชียว แถมอีกอย่างน่าจะร้องโหยหวนตั้งแต่เห็นฉันเข้าไป และโดนฉันกัดงับเข้าไปทันทีเลย
เสียงหนูเสียงหนู
ดูเหมือนว่าจะเป็นคนไม่ชอบทำความสะอาดบ้านนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอก
อับแอะแอะแอบ
โอ๊ย ทำเสียบรรยากาศซะหมด พอแล้วเลิก
อุ๊ย อันนั้นตัวอะไรอ่ะ ต่อ น่ากลัวจัง
น่ากลัวจังตัวอะไรเนี่ย
เสียงเด็กที่ไหนนะ เฮ้ย
ไม่
แกคือเด็กที่ไหน
เฮ้ย เดินเข้ามาแล้ว น่ากลัวจังเนี่ย
จบแล้วนะคะ แล้วต่อ EP 2 นะ บ๊ายบาย